กินกล้วยเว้ย เอ้ย
บ่ใส่เสื้อให้
อินเจ้ยเอ้ย ปิ้งปลาดุกเด้อมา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  หลายฟังเพลง อ่ะ เพลงกระหมอดเลย ดังไฟปิ้งปลามือนี่เนาะอ่ะปิ้งปลาดุก เนาะจะน้อยสิให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
แต่ว่าสิเข้ม
ปิ้งปลาดุกเนาะ เล็กน้อยก็เลย กินลูกชิ้น
บ่ละยันเข้ม
หอดแล้วเด้อ อ่าน อาบแล้ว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 เด็กน้อย
ก็คือลูกที่แบกไปเลยกินแล้ว <laughs> ไปนั่นไปนี่เลยเชียว
สบายดีมื้อนี้ไปกินข้าวปลาเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเลิกจากสวน ตอนเที่ยง ข้าวปลาก็บ่มีหยังหลายเนาะ ปลาดุกปิ้งปลาดุก มีหยัง พาไปกินข้าวปลา ขี่รถไถไปได้พี่น้องเอ้ย ไถไป ของก่อน เครื่องทั้งรถก่อนเด้อ น้องเอ้ย มีหยังหลายดอก โอ้ย พร้อมไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายเท่านี้แหละนี่ เนาะของอยู่ของกินอยู่ในนี่ อย่าลืมป้าเด้อเด้อกับอันนั้นนะ
หน่วย แดดอ่ะ ปลุกอยู่ อยู่รถ พอแล้ว อ่ะ
อ้ายวันนี้ ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ หากินข้าวปลาเด้อมื้อนี้เด้อ มีหยังหลายนี่ เครื่องเต็มตู้เนาะ ไป ไปกันเด้อ เออ เส้นทาง
โอ้ยเส้นทางลงบ่ได้ลงบ่ได้
เส้นทางลง ทางลงมัน แต่กี้มันงามดอกรถมันเสาะอันนะน้ำมันเสาะไป ฝนตกน้ำ
โอ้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 กูสิฉลาดเกิดบ่ได้กูบ่พบเกิดบ่ได้บ่ได้
ทางฝนข้ามห้วยเลยเด้อทางฝนเด้อ
ทางความทางนี้ยังลงบ่ได้
<laughs> ไป พากันไปกินข้าว อยู่ตาดเนาะ ตาดไก่เที่ยงนี่แหละแต่ว่า ก็ไกลหน่อยๆนึงเนาะลงห้วยลงห้องเสา หอน เอ้ยหอดมองห้วยแล้วเด้อหอดมอง ลิ้นน้ำแล้ว เป็นได ค่อยๆเด้อเกือบไหลได้
คือเออ ความที่เอาไปอัดคอนให้ได้บักลายน่ะ
เออ
พอได้เวลาที่นางมันพวกกินเลย ไปเลย
บ่ปลดก็ได้ข้ามไปรถ
โอ้
บรรยากาศเนาะ
เลย น้ำ มันเป็นที่น้ำเซ่ ผักแม่น้ำ
เอ้ย เอ้หอดแล้วเด้อหอดมองสิกิไปกินข้าวแล้ว อ่ากินข้าวอยู่พูนกินข้าว เนาะ อ่า เอาเอาเอา อ่า เนาะหอดแล้วเด้อหอดบอลสิกินข้าวแล้วหอดบอลสิลินน้ำแล้ว มันอยู่พี่เลยเนาะมาปองเครื่องนี้ก่อน เออ อ่าน อาบแล้ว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 เด็กหน่อย โอ้ ใส่แว่นนี่เลยบ่เห็นหุง เอามามานี่ตั้งนี่ ตั้งนี่ตุกนอกตุกน้ำให้มันเย็นนี่ ว้า
มาได้ลูก
แกะรถเมฆเปิดรถ
มาเด้อมาเด้อมาเอ้ยมาเด้อ กินข้าวน้ำเองเด้อ
มากินข้าวเด้อ พี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ กินข้าวแคมหวย
กินข้าวแข้งหวยน้ำโตนตา
อ่าป้า
ข้าวปลากินข้าวกระปิ้งปลา ก็ปิ้งลูกที่เก็บไปเลยกินแล้ว <laughs> ไปนั่นไปนี่เลยเสีย ไปไปมันจะเจ็บ
กิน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 ข้าวนี่น่า
กินมิก
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ มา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 
นุ่งชมก็เป็น
เออฝากกดไลค์กดแชร์เด้อได้แต่เท่านี้แหละ มื้อนี้ จบแล้วมื้อนี้นี่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบๆก่อน ฝนฟ้าครึ้มเนาะมื้อนี้เนาะ อากาศ